เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเราจะได้เจอ grammar เรื่องอะไรนะคะ มาที่ instruction เลยก็คือ choose the most appropriate option ให้เราเลือกตัวเลือกที่ทำไมคะ เหมาะสมมากที่สุดนั่นเองนะคะ โจทย์ของเราค่ะบอกว่า Neptune is the planet in our solar system นะคะ Neptune is the planet in our solar system Neptune ค่ะเป็นอะไรเอ่ย planet ก็คือดาวเคราะห์นะคะ ที่อยู่ในอะไรระบบสุริยะของเราเนาะ solar system นะคะอ่ะดาวเคราะห์เนาะ solar system ก็คือระบบสุริยะจักรวาลนั่นเอง หรือว่าก็คือเนปจูนจะเป็นดาวเคราะห์ที่แบบอยู่ไกลดวงอาทิตย์ถูกไหมคะ มากที่สุดเนาะทีนี้ค่ะ ตรงนี้เลยเราน่าจะต้องการสิ่งที่เรียกว่า adjective ถูกไหมเพราะว่าข้างหน้าเป็น the นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นค่ะ far อันนี้เป็น adjective ที่แปลว่าไกลนะคะmore far ไกลกว่าหรือเปล่า furthest แล้วก็ further นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นค่ะ ตัวนี้เลยเราจะอยู่กันในเรื่องของอะไรคะ น่าจะเป็นเรื่องของ comparison แล้วเนาะอ่ะ comparison นะคะ ซึ่งปกติมันจะมีอยู่ 3 ขั้นด้วยกันถูกไหม ขั้นแรกเลยก็จะเป็น as นะคะ จุดจุดจุด as ตรงจุดจุดจุดเราสามารถใส่เป็นอะไรได้ ใส่เป็น adjective ได้เลยถูกไหมนะคะ หรือว่าถ้าเกิดอยากบอกว่ามากกว่าค่ะ ก็เป็น er than นะคะ er than แล้วก็ more นะคะ แล้วก็เติม adjective ไปอย่างนี้ได้เลยถูกไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะเติมแบบ er นะคะ การเติม er ส่วนใหญ่จะใช้กับ adjective ที่มีพยางค์เดียวเนาะ เช่น I'm taller than my sister นะคะ ฉันตัวสูงกว่าพี่สาวของฉันแบบนี้เนาะอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดเป็น more อะค่ะ ก็คือจะใช้กับพยางค์ที่เยอะมากขึ้น 3 พยางค์ขึ้นไป เช่น I'm more beautiful than my sister ฉันสวยกว่าพี่สาวของฉันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นขั้นสุดค่ะ ก็คืออะไรที่สุดแล้วเนาะก็จะเป็นรูป est เช่น I'm the tallest I'm the tallest ก็คือฉันเนี่ยตัวสูงมากที่สุด หรือว่าจะเป็น the most ก็ได้นะคะอ่ะ the most เนาะ I'm the most beautiful person ฉันเป็นคนที่สวยที่สุดแบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ comparison ซึ่งส่วนใหญ่นะคะที่ครูวาวาบอกไปเนาะ I'm the tallest ถูกไหม เพราะฉะนั้นค่ะจริงๆ แล้วถ้ามันเป็นขั้นสุดส่วนใหญ่มันจะต้องใส่ est เสมอนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นยังไงอันเนี้ยต้องเป็น ขั้นสุดแน่นอนว่าเนปจูนเป็นดาวที่อยู่เป็นดาวเคราะห์เนาะที่อยู่ไกลที่สุดนะคะ ในระบบสุริยะจักรวาลของเรา เพราะฉะนั้นค่ะ choice A choice B เนี่ยตัดทิ้งเลยเนาะแล้วก็คำตอบน่าจะเป็นข้อไหนคะ ถ้าดูจากคำที่ลงท้ายดูจากคำที่ลงท้าย est er พวกนี้ ก็น่าจะเป็น furthest ถูกไหมคะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถนะคะใช้เป็นfarthest ก็ได้นะคะจริงๆแล้วเนาะเราจะใช้เป็นเขียนได้2แบบนะคะ อาจจะเป็น farthest แบบนี้ก็ได้เนาะนะคะ อันนี้ก็เป็น farther ก็ได้ แต่เสียงก็จะใกล้เคียงกับ father ที่แปลว่าพ่อหน่อยถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัว far เนาะมีเขียน 2 แบบเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นค่ะก็รู้ว่า vocab แม่น grammar ไม่พลาด error เก่งภาษาอังกฤษกับครูวา Together ไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ แถมให้หน่อยนิดนึงก่อนไปfarther farther แบบนี้เนาะนะคะ farther นั่นเอง โอเคค่ะ ไปจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เรียนที่บ้านก็เก่งได้
แม้เรียนออนไลน์แต่ได้มากกว่า
มาเริ่มไปด้วยกันที่กวดวิชา Together